กราบที่หนูยกมือไหว้ไป ดีๆสวัสดีครับ เมื่อไรลิงหนูมือถือมือถือ อ
ติดโทีรศัพท์
ติดขนาด
การ์ตูน สุริโยไทยไขแสง ไกลแจ้งแล้ว ฝูงวิหกร้องเจ้ยแจ้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา หมู่ปักษายังขยันหมั่นหากิน นี่ครับ บิณฑบาตกลับมาก็จะมาจัดพาเข้าแบบนี้นะครับนะครับอยู่ที่วัดตะโกรายนี้นู่นครับ มืดมาแล้วครับนู่นทางบุรีรัมย์นู่นครับนู่นครับทางนู่นครับ ฝนกำลังจะมานะครับ ตัวนี้คือทางด้านหน้านะครับอุโบสถและเป็น
จเตสัมเยวะ อากตุโปสถานังปาริสุทธิยาปิอาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุขณนาจะภิกขุนีนะโมวะโทจาติ
พญานาค
ตัทธปุริเมสุจตุสุกิจเจสุปฏิปกิจจังอิธานิสุริยาโลกัสสะอติตายนัตถิอปรานิเตนิภิกขุนังวัตตังชานันเตหิอารามิเกหิปิภิกขุหิปิกตานิปรินิธิตานิโหนติ ชันทาหรณาปาริสุทธิอาหารนานิปนะอิมิสังสีมายังหัตถปาสังวิจหิตวานิสินนานังภิกขุนังอเตสังโฆ อัจจุโปสโทปันนรโสยะทิสังคสะปตะกลังสังโฆ อุโปสถังกรยปาติโมขังอุทิเสยะ กิงสังคสะปุภกิจังปาริสุทธิงอายสมันโตอโรเจธายานิสปาติโมขังสมยาปาจิตติยังตัทธายสมโยจีวรธานสมโยจีวรการสมโยยังตัทธสนโย อาคิลาเนนะภิกขุนาจาตุมาสปัจจยปวารณาสาธิตบัญญตปุณปวารณายะอัญญตรนิจจปวารณายะตโตจิอุตริงสาธิยยปาจิตติยังโยปนะภิกขุอุยุตังเสนังทัสนายะคัจฉยะยตระตถารูปปัจจยาปาจิตติยังสิยาจตสะภิกขุโนโกจิเทวปัจโยเสนังคมนายะทวิรัตทิรัตังเตนะภิกขุนาเส
วันนี้มาลงอุโบสถสามัคคีนะครับ นี่ครับวัดขาชันโลงนะครับ ตำบลลุมปุก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ครับ วัดขาชันโลงนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับ พระพุทธรูปสวยงามนะครับหลังคานี่เพิ่งทำนะครับปีที่แล้วยังไม่มี นี่ครับโน่นหอระฆังครับสวยงามครับ อันนี้อุโบสถสวยมากนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นอุโบสถแบบนี้เท่าไหร่นะครับนี่สวยมากเลยครับนี่ครับ ดูประตู ซุ้มประตูครับนี่ครับสวยมากเลยครับนี่ครับ ดูครับนี่ครับอุโบสถสวยงามมากนะครับนี่ครับ ด้านในนี่กว้างนะครับ นี่ตาบัวตาบัวตาบัวกลับวัดเราได้แล้วไปอุโบสถไปพระอาจารย์มาแล้วไปกลับวัดเรา
ครับบ้านเรา
อืม วันนี้ได้ชุดขาวแล้ว ดี ดีดีได้ชุดขาวแล้ววันนี้ ทั้งนี้ทั้งนี้โอ้ ชุดขาวแล้ววันนี้ตัวเล็กได้ชุดขาวแล้ว นี่ <laughs> โอ้
ผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆัญจะ ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมานาสิกโรมาอนุปติปัชฌามา จะทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้ นั้นตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการ
ยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หวยถือ ค่ะ พันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลายาจามะ
เต่าเอ๋ยอย่าหลงนักเลย ไม่มี สารอุตสาห์ทำบุญคำจุนเอาไว้จะได้ไปพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพาโส อาจโยโห โตเกสาผมงอกบอกว่าตัวเท่าฟันฝ่าแล้วทุกประการตามืดหูหนักร้ายนักสาทานบ่มีเป็นแก่นสารใช่ตัวตนของเราแต่ถือเอาตัว
ภ วันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพระมนาสหัทธาสกังคาวปยันติสัพพายโตปชานาติสเหตุธัมมังยถา
ผมก็ได้เดินทางไปไปปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านหนองกับ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็อยู่ใน วัดธงชัยสว่างอรุณนี่ก็ ปฏิบัติธรรมภายในประจำนะครับ สำหรับ งานปฏิบัติธรรมภายใน จำศีลอุโบสถ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เพราะว่ามีอุบาสกอุบาสิกา มาร่วมจำศีลกับผมประมาณ สิบสี่ สิบห้า คนนะครับ ปีนี้ ไม่ไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับ สิบสี่ สิบห้า ท่าน เพราะปีที่แล้วประมาณ สิบแปด ครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แต่ปีนี้หลายคนติดภารกิจนะครับ ติดธุระ แม้กระทั่งลูกสาวผมเองครับ ก็ติดการขายของ แล้วก็ยากลูกที่ว่าต้องเรียนหนังสือ ลูกยังเล็กอยู่ เพราะว่าแต่ละคนมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีภาระมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบทางครอบครัว ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายครับ นี่ครับคือหน้าที่ของเราครับ มี ญาติโยมมาจำศีลเราก็ให้ธรรมะแก่ญาติโยม นำพาญาติโยมสวดมนต์ปฏิบัติธรรม จำศีลเจริญภาวนาแหละครับ สำหรับ หน้าที่ของพระสงฆ์เรา ถ้าเราเดินทางสาย ปฏิบัตินะครับ ท่านที่ชอบปฏิบัติ ในทางสายปฏิบัติ แล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือปริญญาธรรมแบบนี้ครับ ก็เราก็เดินทางสายปฏิบัติโดยตรงได้นะครับ วิปัสสนากรรมฐาน ผมก็จบ วิปัสสนากรรมฐานหรือว่าพระวิปัสสนาจารย์มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่หนึ่ง แต่ว่าในประกาศนียบัตรนี้จะเป็นเขียนว่าเป็นรุ่นที่สองครับ แต่ในในงานที่เขาไปปฏิบัติธรรมหรือว่าจัดงานอบรมวิปัสสนาจารย์เนี่ย ก็จะเขียนว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างมาอบรมให้แก่ญาติโยมต่อ แล้วก็ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ตาม สถานลานทำงานปฏิบัติธรรมงานปริวัติกรรมครับให้ความรู้ แก่คณะสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้าที่ไปเข้าอยู่ปริวัติกรรม ให้ความรู้แสดงธรรมครับนำพาปฏิบัติอิริยาบถสาม ยืนเดินนั่ง นำพาสวดมนต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์แปลหรือว่าสวดมนต์ไม่แปลครับ ก็แบบนี้นะครับ ถ้าสวดมนต์แปลก็จะมีธรรมจักรแปลครับ ผมก็แปลนะครับ สวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรครับ แปลนะครับ แปลจนจบนั่นแหละ ก็นำพาอุบาสิกาอุบาสกสวดเป็นประจำครับ แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นแปลครับ ทำให้เรารู้ความหมายนะครับ ว่าบาลี เขียนแบบนี้อ่านแบบนี้แปลออกมา